ไม่เล่นตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครเล่นแทงเลย
<laughs> เป็นทีมที่พึ่งพาได้
กูก็ต้องทำอยู่แล้วไหมไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่เล่นแทงก็แทงมันนี่เกินไป เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูกลับบ้านแล้ว
ใช่เหรอกี่โมงอ่ะ
เออเดี๋ยวแม่แม่อยากให้กูกลับไปเฝ้าบ้านที่บ้านไม่มีคนอยู่
อ้าวเป็นกรรม
ไม่แต่อย่างน้อยวันนี้กูเคลียร์งานกับตันแฟรงค์ไง แล้วก็แม่กูบอกว่าจะให้กูเอารถมา เอ็ม จี สีแดงอ่ะจะให้กูขับคันนั้นมา
เย้ดีดิ
แต่กูจะไม่ขับรถไปแบบไอ้โอมเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างนั้นกูไม่เอานะขี้เกียจนะ
โห เออเอาไว้แค่ขับแบบไป
ไปไกลๆอ่ะเพราะว่าไอออมมันบอกจะเอามอไซค์มาแล้วกูบอกว่าให้ออมมาใช้มอไซค์ส่วนว่าถ้าจะไปแบบเที่ยวไหนแบบเออไปหาดหรืออะไรเงี้ยตอนช่วงวันอาทิตย์หรือเสาร์อาทิตย์อะเออก็ค่อยว่ากันอีกที
ดูเออ
ค่อยใช้รถเอา
เยี่ยมเจ๋งแจ๋ว โอ้โห
ไอ้แม่งกูยังไม่ได้หิวเลยไปซะแล้ว
ตัวบินกันเลยทีเดียว ยังไม่ทันได้สวดอภิธรรม เฮ้ยหุ่นแม่งพังแล้ว
ไม่เมาให้ออกมาดูเช้าๆวะ
โอ้ my god โอ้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 
เฟรมกลับมากลับมาเฟรม
ข้างหลังมีปะ
มีกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชุบแป๊บนึง
โอ้โหไม่ได้อะ จนปัญญา
ช่วยจัดการดีว่าหน่อยดีว่าจะแตกแล้ว
อยู่ไหนกันวะเนี่ยไปนู่นแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยริปเปอร์ไปนู่นแล้วพี่กูกำลังจะหิวให้เลย ฮึ
เฮ้ยโอ้โหเวรกรรม
โอ้ยเฮียโดนดีว่าตุยหลัง
โอ้โห นอนกองกับพื้น เฮ้ย
แป๊บดิ
ทำไมกูตายโง่จังวะ แม่งเอ้ย
ไอ้ไฟ มึงอยู่ข้างหลังมึงแต่กูไม่มีนะ
ปราด
กูจะกูทำไงกูทำ ไอ้เฮียกูจะตุยแล้วเนี่ยไอ้เฮีย
เอ้ยนะอย่าเพิ่งตุยเฮีย เอาหัวทิ่มไปดิ
กูอยู่หลังมึงเนี่ยเพื่อน
เห็นละ
โอ้ย
หุ่นแตกละ โอ้โห ทำไมฝั่งนู้นจังรัดมันเล่นแบบไอ้นี่จังวะอะ
ตั้งเล่นป่วนจะตายเฮียเล่นพวกเกมกันฐานเนี่ย
อืมเอาเรื่องอยู่นะ
ไอ้เฮียกดผิด เปิดไปกดแชร์ตีอะไรเฮีย ไล่ไล่ไล่ ไอ้เฮียเกนจิแตก ก็ชุบอยู่หิวหิวหิวอยู่ใจเย็นดิ
เฮ้ยหลัง แตก
ไอ้เหี้ยตก
เฮ้ย โอ้ยกำลังจะสวยเลย อุตส่าห์โชว์ท่าเฟี้ยวฟ้าวพาวแก้ว
โอเคเรานำดันดันมันไปแล้ว
สวยอยู่
เออ คือยี่สิบเมตรนะ ยี่สิบเมตรหรือเซนวะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เข้ามากูเจอไอ้สองคนนี้มันวิ่งกันอยู่
เกนจิเฮียแต่กูจะแตกอ๋อ เอ้ยยูจินยูจิน
เอ้ย
เอาอะไรของมึงแล้วยูจิน
เฮลหน่อยเพื่อนกูอยู่คนเดียวแล้วเลือดมีกระปิดหนึ่งมีใครก็ได้มาให้กูคิวหน่อย
อ้า
โอ้ยเฮียไอ้เฟลทำไรเฟลโยนเกมมา โอ้ยดีว่า
หัวแตกกันเลยทีเดียว
ไอพีวาไปไหนแล้ววะนะโอ้ พยายามช่วยมึงอยู่นะเพื่อน กูตุยแล้วนะ
โอ้มีตัวเดียวเหรอไม่คุ้มเลย นึกว่ามีหลายตัว ใครมีฮิวบ้างฮิวแน่
กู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 
ฮิวหน่อยไม่นะฮิวหน่อยสิกำลังไป
กูกู
เม่น ว้าย ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูล้วงหลังเกตตีอยู่เนี่ย
โอ้ยแม่งใครรัดกู
กูไม่รู้
เดี๋ยวนะ เสียงก็มีแค่นั้นเนาะ
กูแช่ตีอยู่ไม่เป็นไร
ล็อกทองลาเมงโอ้โหชื่อเฮีย วิชานินจาตัวนี้
แล้วกูเล่นซับมันอยู่ไอ้ซับหนีไปแล้ว
แตกไปซะ โอ้ยแรงอยู่นะ
แต่กูโดนดีว่าไอ้ตุ๋ยตูดอยู่เนี่ย
ว้าย ว้าย ว้ายว้าย ว้ายว้าย
เอาเหี้ยพี่ ไอ้แม่กูกำลังมาเลยโซเจอร์ตุยแล้ว
แม่งเอาด้านปืนตบกู เอื้อ
กูเก็บโซเจอร์ให้มึงแล้วเพื่อน
เยี่ยมเยี่ยมมาก
ใช่ดีว่าแม่งตัวปั่นป่วนชิบหายเลย ได้ได้ได้อยู่นั่นเหรอ
อุ้ยมันเปิดตีแน่เลยเนี่ยชัดเจนว่าแล้วทำไมแม่งแรง
พี่ถอยก่อน เหลือกูคนเดียวแล้วกูจะไปไหนละถอยดิเหี้ย
<laughs> เฮ้ยหุ่นยนต์เดินกลับมา
หุ่นยนต์เดินกลับมาหุ่นขึ้นมาเลย เกนจิจะแตกแล้ว แตกแล้วเกนจิ
อุ้ยชอวิชานินจาตุลิ
โอ้ยเฮียโดนหลังไอ้สัตว์ มอยล่าเข้าหลังนะเพื่อน
โอ้โหดูดวิญญาณ
กูว่ากูโดนใครตีวะ
是一次完
โคตรเยอะเลยเวยด้วย โอ้ยเฮียเอ้ยโดน โดนลูกบอลพลังงานไอ้สัตว์
เฮ้ยเหมือนเห็นพลังงานบางอย่าง
进化之路较为不解。
มันจะได้ overtime เอาไว้
โอ้ โอ้ โดนอะไรเนี่ยโอ้ไอ้เฮียนี่อีกแล้วแม่งจีกู
ไอ้พี่กูมาแล้ว ไอ้เหี้ยมาทัน ไอ้เหี้ยดีว่าเข้าหลังพี่
โอ้ยบัดซบ
มี overtime เพื่อน
ชีหาแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ย กูโดนอีจีอ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god เบื่อจีหมายเลยอะ กูคงต้องจบเรื่องนี้ด้วยตัวเองแล้วสินะ
ว้าวดีว่า โอ้ยเหี้ยกูอยู่กลางดีว่าแม่งต้อนกูลงมาเลยสัส
อืมอืมแบบเหี้ยอะไรสัตว์
เออดิ แม่งมี overtime ไปสัตว์เนี่ย
ไม่ โนบิเลียน
ช่วยไอ้เฟรมลงกันช่วยไอ้เฟรมอยู่
เออ
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย